สำรวมกายวาจาใจ ปรับท่านั่ง สัก10 นาที15 นาที ด้วยความสำรวม ความสำรวมนี่แสดงว่าเรามีศีล ได้ศีลสังวร สำรวมกายวาจา และใจให้เป็นศีล มีสติกำกับควบคุมจิต ให้แน่วแน่ในอารมณ์หนึ่ง และกำหนดรู้ลงไปแจ่มแจ้งในสภาพธรรมปรากฏนั้น ประกอบความเพียรชอบ เฝ้าระวังสิ่งที่เป็นอกุศลให้เกิดขึ้น อกุศลใดบาปกรรมใด กิเลสความเศร้าหมองใดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกามฉันทะปฏิฆะทินมิทธะ อุทธัจจกุกุจจวิจิกิจฉา ไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่ง หรือหลายตัวหรือทั้งห้าตัว เมื่อกลุ่มรุมจิตให้เศร้าหมองจิตนั้นก็จะเป็นอกุศลจิต ความเพียรก็จะเฝ้าระวังชำระ การเฝ้าระวังชำระด้วยสติ ที่มีความเพียรชอบยังมีสติปัญญา ก็ได้ชื่อเป็นผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเคารพธรรม พระเจ้าตรัสเรานั้น ได้มีสติกำหนดลงไป ลงไปใน วัตถุนั้นที่ควรแก่การกำหนด ก็คือกายเวทนาจิตและธรรม ในสติตั้งลงไปที่กายนี้ เมื่อไรสติตั้งลงไปที่กายนี้ ประกอบความเพียรชอบอยู่ มารจักไม่ได้ช่อง คำว่ามารตัวนี้ก็คือกิเลสทั้งหลาย จะไม่ได้ช่องที่จะเข้ามา ไหลเข้ามาสู่จิตนั้น จิตนั้นประกอบด้วยกิเลสความเศร้าหมองเร่าร้อน และดำเนินไปในวิถีของ กิเลส ปรุงแต่งสืบเนื่องไปจนสร้างความทุกข์ ทุกข์เพราะมีความเห็นที่ผิด ความเห็นผิดว่าความเศร้าหมองของกิเลสนั้น ย่อเกิด การ รู้กันเห็นที่ไม่แจ่มแจ้ง เหมือนคนตาบอด จึงนึกคิดเอา ความนึกคิดจึงเป็นปรากฏการณ์ของ อวิชชา ไปจัดตรัสพระภิกษุทั้งหลาย เธอเข้าไปตั้งความ ที่เอาจิตไปตั้งอยู่ในอารมณ์ใด ไปสำเร็จความคิดในอารมณ์ใด ไปนอนเนื่องอยู่ใน อารมณ์ใด จากความคิดนั้น ก็เอาจิตเนี่ยไปตั้งไปคิดไปนึก กระทบกับอารมณ์เกิดความคิดนึก ไปนอนเนื่องอยู่ในความคิดนึกนั้นหรือสำเร็จอยู่ในความคิดนึกนั้น อารมณ์นี้เป็นที่ตั้งของที่เกิดขึ้นจากการที่จิตเข้าไปถึงในอารมณ์นั้น ก็เป็นที่ตั้งของ วิญญาณ เมื่ออารมณ์มี วิญญาณก็ย่อมเกิดขึ้น เมื่อวิญญาณนั้น มีความเพลิดเพลินยินดีสืบเนื่องไปในความคิดนึกนั้นอารมณ์นั้น ความเจริญเติบโตของวิญญาณย่อมเกิดขึ้น ภาวะภพความเป็นเกิดขึ้น ชติชาติก็เกิดขึ้น อันภาวะภพชาติความเป็นก็เกิดขึ้นจากความคิดความคิดเกิดขึ้นจิตเข้าถึงอารมณ์นั้น สำเร็จในความคิดในอารมณ์นั้นนอนนึกในอารมณ์นั้นอันเกิดขึ้นจากความคิด ความนึกนั้น ก็ย่อมเป็นไปในทุกขณะจิต แต่กิเลสนั้นกำเริบเสืบสานขึ้น ปันทุกขณะจิตนั้นมีแต่ความเศร้าหมอง พระเจ้าจึงตรัสไว้มีสติอยู่ที่กายนี้ กำหนดลงไปที่กาย หรือวัตถุหนึ่งเช่นลมหายใจคู่นี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของกายนี้ เวลาเรามีสติไม่ทิ้ง ไม่ละทิ้งการกำหนดลงไปที่กายนี้ กิเลสก็ย่อมไม่ได้ช่องเข้ามา มารก็ไม่กำเริบ เราจะแก้ไข วิถีชีวิตของเรานั้น ให้ชีวิตของเรานั้นปราศจาก อำนาจของบาปกรรมได้ในปัจจุบันนั้น หรือเรานั้นสามารถที่พ้นไปจาก อำนาจของบาปกรรมทั้งปวงที่กระทำได้ ด้วยสติตัวนี้ ก็หมายว่าไม่ว่าจะบาปกรรมอะไรที่เกิดขึ้น กำลังจะรุกลุ่มรุมเรานั้นถ้าเรามีสติกำลังที่เข้มแข็ง ควบคุมจิตอยู่รู้อยู่ที่กายนี้ จะทำรู้ความรู้ให้ยิ่งขึ้น ทำความเพียรชอบในความรู้ยิ่งนั้น ชำระชำระชำระไป ก็ยังให้จิตนั้นค่อยๆเบาบางจางคลายจากกิเลส ตั้งที่เคยที่กระทำสืบเนื่องมา และไม่ทำให้ปัจจุบันนั้น เกิดขึ้น จนที่สุดสามารถชำระกิเลสนั้น ให้สิ้นไปได้ จิตนั้นก็จะปราศจากกิเลส ปราศจากความปรุงแต่งอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น ก็จะดับทุกข์ได้ อันสติที่กำหนดอยู่ต่อเนื่องนั้นสำคัญมาก พระอาจารย์ตรัสเป็นประโยคว่ามีสติอยู่ที่ลมคู่นี้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอน หรือสติลงที่กายนี้ รู้ทั่วถึงกายนี้ รู้ส่วนต่างๆของกายนี้ ก็ให้รู้ในส่วนย่อยส่วนเล็กส่วนน้อยเช่นรู้ องค์ประกอบของกายนี้ เช่นรู้ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ไล่เรียงไปเยื่อในกระดูก ไตหัวใจ ตับ พังผืดม้าม ปอดลำไส้และยำลำไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า และเยื่อเนื้อเยื่อสมองในกระโหลกศีรษะนี่เป็นธาตุดิน ตั้ง20ธาตุ และไล่เรียงต่อไป เป็นน้ำดีน้ำเสลดน้ำเลือดน้ำเหลือง น้ำ เหงื่อน้ำมันข้นน้ำมัน น้ำตาน้ำมันใส หรือ น้ำมูก น้ำลาย น้ำไขข้อ น้ำปัสสาวะ ก็ไล่เรียงไป เอาที่กายนี้เป็นที่ตั้ง วิธีการก็ ให้กำหนดรู้อยู่ในสิ่งนั้นๆโดยอนุโลมปฏิโลม ครั้งละห้าครั้งห้าครั้งห้า เพื่อทำงานอยู่กับการกำหนดรู้ลงไปในกายนี้ให้แจ่มแจ้งชัดเจน ในแต่ละส่วนนั้นอย่างเชี่ยวชาญชำนาญ จนคล่องปากขึ้นจิต แล้วนำมาเพ่ง กำหนดเพ่งลงไปด้วยจิตนั้น ที่มีสตินั้น อารมณ์ตามความเป็นจริงนั้นว่าเช่นเส้นผม สิ่งที่เรียกว่าเส้น สิ่งนี้ สิ่งที่ เรียกว่าเส้นผมผมคืออะไร ลักษณะเส้นผมก็คือสิ่งที่งอกขึ้นบนศีรษะ เป็นเส้นเส้น เบื้องหน้าจดหน้าผาก เบื้องหลังจดปลายคอต่อ หรือต้นคอ หรือหลุมคอ เบื้องฝั่งก็เบื้องขวางจดจรดหมวกหูทั้งสองข้าง มีลักษณะ มีสีเช่นนี้มีสีโดยปกติมีสีดำ มีสันฐานยาวเหมือนกันตาช่างจีน ปลายเรียวโคนเรียวตรงกลางป่อง มีกลิ่น อย่างนี้ ที่เกิดที่ตั้งก็อย่างนี้ แล้วก็ มีความรู้ความเข้าใจในความเป็นจริงของสิ่งนี้ สิ่งนี้สักแต่เป็นอสุภาพปฏิกูล ไม่สวยไม่ได้ของเป็นของสวยงาม ปฏิกูลของสกปรก แล้วก็ ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เกิดขึ้นตั้งแล้วก็หลุดล่วงไปแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามวัย ตามสภาพแห่งสังขารนั้นๆและสิ่งนั้นๆก็หาความตัวตนบุคคล ไม่ได้เลย อนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังก็คือเสื่อมสิ้นพิบัติแปรปรวนไป อนัตตาก็ไม่มีความเป็นตัวตนบุคคลในสิ่งนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา แม้ในสิ่งต่างๆก็เช่นเดียวกัน ขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ก็ได้เรียงให้เห็นความเป็นจริงของความเป็นปฏิกูล สัญญา ก็จะเกิดเป็นปฏิกูลกรรมฐานขึ้น ยกอารมณ์ขึ้นสู่จิต อารมณ์นั้นเป็นตั้งของจิต ให้จิตนั้นเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความหน่ายในสิ่งนั้น เพราะเป็นของที่ไม่สวยงามของที่สกปรก ของที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปหาตัวตนบุคคล มิได้เลยให้เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมา เมื่อจิตมันหน่ายก็จะจางคลายจากกิเลส จางคลายซึ่งความกำหนัดความยินดีความพึงใจ กำหนัดละซึ่งความเพลิดเพลิน ละสิ้นซึ่งตัณหาความทะยานอยาก จิตก็จะ ละสิ้นซึ่ง ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น เพราะประกอบด้วยปัญญา เมื่อจิตประกอบด้วยปัญญาก็จะละวางสิ้นซึ่งอุปทานยึดถือเพราะสิ้นซึ่งกิเลส ตรงนั้นก็เรียกว่าจะออกมาจากการยึดมั่นถือมั่นได้ และบรรลุคุณธรรมอันวิเศษคือพระนิพพาน นั้นกายคตาสตินี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก เมื่อเรานั่งอยู่อย่างเนี้ย ว่างๆก็นั่งกำหนดดูผมขนเล็บฟันหนัง หนังฟันเล็บขนผม ไล่เรียงไปมา ให้จิตให้สติกำหนดอยู่ กับส่วนนั้นๆที่ประกอบเป็นกายนี้ ก็จะดูลึกลงไปจนเนื้อ เอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก แล้วก็ไล่เรียงมาตั้งแต่เยื่อในกระดูก เอ็นเนื้อหนังฟันเล็บขนผม ก็ย่อมทำได้ หรือทำถึงกระดูกก็ได้แล้วเช่นผม ขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก กระดูก เอ็นเนื้อหนังฟันเล็บขนผม แล้วก็กำหนดดูแล้วก็ จะจิตของเราเนี่ยที่กำหนดลงไปที่ผมเนี่ย ก็ กำหนดลงไปว่าเอาผมออก เอาผมออกมากองไว้ เอาขนทั้งร่างกายนี้ออกให้หมด ทั้งเบื้องบนและเบื้องล่าง เอาขนออก เอาเล็บออกถอดเล็บทั้งเล็บมือเล็บเท้าออก เอาฟันออกทั้งหมดทั้งเบื้อง ทั้งฟันบนและฟันล่าง เอาหนังออก เอาเนื้อออกมากองไว้ เอาเอ็นออกมากองไว้ แล้วก็รื้อกระดูกมากองไว้ เหมือนคนฆ่าวัวฆ่า เนื้อทั้งหลายที่เขาแล่ เนื้อแล่วัวออกแล่เนื้อวัวแล่เนื้อแล่ชิ้นส่วนต่างๆออกจาก สภาพของความเป็นวัวเป็นสัตว์นั้นๆเมื่อแล่ออกมาแล้วนี่ก็จะไม่มีสภาพของสัตว์นั้นเหลือลงเหลืออยู่เลย ไม่มีคำว่าวัวควาย หมูหมากาไก่ หรือปลาทั้งหลายไม่มีมีแต่สภาพกอง ที่เราเห็นนั่นแหละ มีกระดูกมีเนื้อมีเอ็น มีหนังถลกออกมา มีฟันมีเล็บมีขนมีผมเป็นกอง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 ไป แล้วก็กระดูกตั้งขึ้น กระดูกของร่างกายสมมุติตั้งขึ้นมา ด้วยจิตที่เพ่งลงไปนั้น มีกระดูกศีรษะกระดูกลำคอกระดูกแขนกระดูกขาลำตัว กระดูกตะโพกกระดูก ใส่เอว กระดูกโคนขากระดูกหัวเข่ากระดูกแข้งปลีแข้งกระดูกข้อเท้า กระดูกเท้ากระดูกนิ้วมือนิ้วเท้า ก็เป็นโครงร่าง เราวางโครงกระดูกแล้วยกขึ้นมา เราก็ใส่เอ็นเข้าไปร้อยรัดมัดยึดไว้ โยงใยให้เป็น ไอ้ชิ้นส่วนเหล่านั้นยึดติดกัน ที่เป็นชิ้นๆนั้น แล้วก็เนื้อแปะๆใส่เข้าไป ในทุกส่วน เนื้อทั้ง900 ชิ้นเนี่ยแปะๆลงไป แปะลงไปในกระดูกทั้ง300 ท่อนนั้น มีเอ็น900 เส้นร้อยรัดมัดยึดทั้งเอ็นประธาน เอ็นย่อยทั้งหลาย เอาเนื้อแปะๆลงไปเนื้อเล็กเนื้อน้อยเนื้อใหญ่ทั้งหลาย เอาหนังมาหุ้มเข้าใส่ขนเข้าไป ใส่ฟันเข้าไปใส่ขนเข้าไป ใส่เล็บเข้าไป ใส่ขนเข้าไปใส่ผมเข้าไป ก็กำหนดเป็นภาพ ที่เรานั่งอยู่เนี่ย แล้วก็ใช้จิตเราจะถอดอีกถอดผมออก เอาขนออก เอาเล็บออกเอาฟันออกเอาหนังออก เอาเนื้อออกหรือเนื้อออกมามากองไว้ เนื้อทั้ง900 ชิ้นมากองไว้ เอาเอ็นทั้ง900 เส้นดึงออกมาหมดเลย มากองไว้ เอากระดูกมากองไว้ทั้ง300 ท่อน เอากระดูกวางเรียงใส่เข้าไป มันโครงร่างที่เรานั่งอยู่เนี่ย แล้วก็ถอดด้วยที่รูปของเรา เอาโครงกระดูกตั้งขึ้นมาเอาเนื้อ เอาเอ็นรอยรัดยึด สอดใส่ เข้าไป เอาเนื้อแปะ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 เข้าไป เอาหนังหุ้มเข้า เอาฟันใส่ข้าวเอาเล็บใส่ข้าว เอาขนใส่ข้าวผมใส่ข้าว ก็เป็นรูปร่างลักษณะกลับคืนมาเป็น ตัวเราขึ้นมาตามสมมุติ พอรื้อออกไปอีกก็ตัวเราก็หายไปอีก รูปนี้ก็แตกสลายไปความเป็นตัวเราก็ไม่มีในรูปนี้ ตั้งรูปขึ้นมาอีก ก็ปรากฏรูปกลับมา สมมติตัวเรากลับคืนมา กายนี้มีอยู่รูปนี้มีอยู่ตัวเราสมมติก็มีอยู่ กายนี้สิ้นไปแตกรูปนี้สิ้นไป ตัวเราสมมติก็แตกสลายไป และทุกส่วนนั้น ล้วนแล้วเป็นของที่ไม่สะอาด น่ารังเกียจ ไม่ควรยึดถือเป็นของสวยงามนะ เป็นของน่ายินดี เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ เป็นของสกปรกมาแต่เดิม เช่นขนเนี่ยผมเนี่ยไม่สะสาง ไม่ชำระล้างก็เหม็นสาบเหม็นสาง ขนนั้นล่าไม่ มันดูแลชำระล้างก็เช่นเดียวกัน ทั้งผมทั้งขน เล็บนั้นไม่ตัด ปล่อยให้งอกยาวมา ก็เป็นที่เก็บของ ความสกปรกทั้งหลาย ฟันนั้นเล่า ไม่หมั่นบ้วนชำระล้าง ก็มีกลิ่นเหม็นน่าเสียเอียน หนังนี้ เช่นเดียวกัน ไม่หมั่นส่งน้ำอาบน้ำชำระล้างขัดคราบไคลทั้งหลาย เป็นธรรมดาที่ย่อมสกปรก มีกลิ่นเหม็นสาบ สิ่งทั้งห้าเหล่านี้ อย่าว่าแต่เนื้อเอ็นกระดูก หรือชิ้นส่วนต่างๆสิ่งทั้งห้านี้ ไม่เป็นของเราเอง ถ้าตกลงไปในสิ่งที่เราต้องบริโภคดื่มกิน ย่อมรังเกียจ ไม่สามารถที่จะดื่มกินได้ บุคคลไม่มีปัญญาพิจารณาเห็นตามความเป็นจริง เมื่อ ไปเห็นสิ่งที่เขาประดับตกประดาตกแต่งสวยงาม ก็หลงสำคัญในการความกำหนัดยินดี ชอบใจรักกำหนัดยินดีตามไป สำคัญว่าสวยงามเกิดความรักกำหนัดยินดีในสิ่งนั้น แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปความลุ่มหลงของใครๆไม่ ก็ยังเป็นของสกปรกเน่าเหม็นอยู่เช่นนั้น แต่เมื่อไรเราเห็น เกิด เข้าถึงอารมณ์หนึ่ง ที่เกิดขึ้น เป็นความรู้สึกว่าเป็นของเน่าเหม็นไม่สะอาด อารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ที่ตั้งของจิตเรียกว่าอารมณ์กรรมฐาน เป็นไปเพื่อมีสมาธิเกิดขึ้นเป็นบาทฐานของปัญญา คือความรู้จะเห็นจริงตามความเป็นจริงว่า สิ่งเหล่านี้สักแต่เป็นธาตุ มาประชุมกัน ไม่มีความเป็นตัวตนบุคคลเราเขา ไม่ใช่สัตวะ ไม่ใช่ชีวะ ไม่ใช่บุรุษบุคคลไม่ใช่ของยั่งยืนหรือคน ย่อมไม่เที่ยงแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ตั้งอยู่ก็มีความเสื่อมสูญพิบัติแปรปรวนในที่สุด หาความตัวตนบุคคลเราเขาไม่ได้เลย เมื่อเราพิจารณาว่าร่างกายนี้สังขารนี้จิตวิญญาณนี้ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ปัญญาก็ย่อมเกิดขึ้น เมื่อปัญญาเกิดขึ้นก็จะละวางอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ในรูปนามขันธ์ห้านี้ได้ เมื่อละวางสิ้นได้ จิตนั้นก็จะประจักษ์กิเลสบรรลุคุณธรรมอันวิเศษคือพระนิพพาน อันเป็นจุดสูงสุดของการประพฤติปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรม และการเข้าสู่การศึกษาปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา ที่เราต้องตั้งจุดมุ่งหมายของการ เข้ามาสู่พระพุทธศาสนาก็คือการศึกษาปฏิบัติธรรม เพื่อบรรลุคุณธรรมอันวิเศษที่เรียกว่าพระนิพพาน จึงได้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธที่ถูกต้อง ตามหลักแห่งความศรัทธาในพระศาสนา เป็นชาวพุทธได้ชื่อว่าประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ดังนั้นการมีสติกำหนดลงที่กายนี้ รู้ เห็นแต่ความเป็นจริงของกายนี้ในความเป็นส่วนต่างๆด้วยสติตั้งอยู่ที่ลมคู่นี้ ลมหายใจเข้าก็มีสติ หายใจก็มีสติ และการเจริญสติตามลำดับของลมคู่นี้ เรารู้ถึงอิริยาบถต่างๆเช่นเรานั่งอยู่ก็รู้เรานั่งอยู่ กำหนดอยู่ที่กายนี่ว่านั่งอยู่ จะเกิดสภาพธรรมใดๆเกิดขึ้นก็รู้เท่าทันสภาพธรรมที่เกิดจากการนั่งนั้น ให้เห็นถึงความเป็นจริงว่าสิ่งนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มีแต่ความเกิดและความดับ นั้นได้ชื่อเราเจริญสติปัฏฐาน ย้ายเกิดปัญญาขึ้น หรือแจ้งรู้แจ้งเห็นจริงว่าร่างกายนี้ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นจากกายนี้ความรู้สึกก็ดีจิตก็ดีที่เข้าถึงความรู้สึกนั้น หรือเวทนานั้นหรือสภาพธรรมทั้งหลายที่จิตนั้น ประกอบเกิดขึ้นด้วยความคิดนึกนั้น เราแล้วแต่เป็นจะสักแต่ว่าธาตุมาประชุมกัน หาตัวตนบุคคลเราเขาไม่ได้เลย อยากให้เรานั้นเกิดความเบื่อหน่าย กับความจางคลายสิ้นไปซึ่งความกำหนัดยินดี เมื่อราคะความกำหนัดยินดีกับความกำหนัดยินดีสิ้นไปเป็นวิราคะ อวิชชาย่อมสิ้นไป อวิชชาสิ้นไปด้วยการเจริญสติปัฏฐานจนกระทั่งถึงอริยมรรคองค์ธรรม8ประการ เมื่ออวิชชาสิ้นไปสังขารก็สิ้นไป พระสังขารดับสิ้นไปวิญญาณก็ดับสิ้น พอวิญญาณสิ้นไป นามรูปย่อมสิ้นไป เมื่อนามรูปสิ้นไปอายตนะย่อมสิ้นไป อายตนะสิ้นไป ผัสสะย่อมสิ้นไป เมื่อผัสสะสิ้นไปเวทนาย่อมสิ้นไปเพราะความสิ้นไปแห่งเวทนา ตัณหาอุปทานย่อมสิ้นไป เมื่อตัณหาอุปทานสิ้นไปภพภาวะชาติย่อมสิ้นไป เมื่อชาติไม่มีชรามรณะย่อมไม่ปรากฏ ชาติชรามรณะไม่ปรากฏทุกข์ก็ย่อมไม่เกิดขึ้น ความดับทุกข์ก็เป็นไปด้วยประการนี้ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้พิจารณาอย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นใน จิตใจของเราเกิดสมาธิเกิดความเห็นชอบขึ้น เป็นความเห็นชอบที่มีสติมีปัญญาประกอบอยู่ และมีความเพียรชอบอยู่ จึงตรึกตรองนึกคิดใดๆก็แล้วแต่ยังมีสติปัญญา จะไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส และไม่นึกคิดไปตามอำนาจของความรักความชังความพยาบาทความเบียดเบียนทั้งหลาย อันการพูดการกระทำใดๆในหรืออาชีวะนั้น ก็ไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนการทำลายอยู่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความรักและความชัง และเราจะพูดจะคิดจะทำใดๆก็ ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของโลกนี้ถอดถอนความรักความชังจากโลกนี้เสียได้ แล้วก็พัฒนาจิตนั้นให้ยิ่งขึ้นด้วยสติปัญญาความเพียรชอบนั้น ก็จะบรรลุซึ่งสมาญาณะคือปัญญาชอบ เพื่อวิมุตติความหลุดพ้นชอบ นี่คือการประพฤติธรรมที่ทำได้ไม่ยาก และทำได้ทุกขณะทุกเวลาทุกสถานที่ ไม่เราจะนั่งอยู่ตรงนี้เราจะเดินอยู่ตรงโน้นเราจะยืนอยู่เราจะนอนอยู่ เราอยู่ในอิริยาบถใดๆนั้น พระเจ้าตรัสว่าให้มีสติรู้ในอิริยาบถนั้นๆในทุกขณะ การประพฤติธรรมจึงไม่มี ต้องมีพิธีการ มีรูปแบบใดๆทำได้ทุกที่ทุกขณะทุกเวลา และทุกครั้งที่ทำนั้นก็เป็นเรื่องของวิปัสสนาล้วนๆ เป็นสติปัฏฐานสี่เป็นไปเพื่อวิปัสสนาเป็นไปได้ทุกสถานที่ ยังไม่ต้องมีพิธีรีตองใดๆเลยทำได้ นึก สำนึกขึ้นระลึกมาแต่ก็ทำขนาดนั้นอ๋อนั่งตรงนี้ก็ทำตรงนี้ ยืนตรงนั้นก็ทำตรงนั้น ทำได้ทุกขณะทุกเวลาทุกสถานที่ ไม่ในห้องน้ำในห้องส้วมก็ทำได้ ไม่กบเคี้ยวกลืนกินอยู่ก็ทำได้ทำได้ทุกขณะไม่นุ่งห่มใส่เสื้อผ้าก็ทำได้ ทุกอย่างทำได้หมด ทำได้ทุกขณะทุกเวลา ดังนั้นเราก็จะไม่เสียเวลา ในการใช้ชีวิตนี้อย่างขาดสติและปัญญา เมื่อเรามีสติปัญญาขึ้นมานั้นก็ได้ประโยชน์ทั้งสองส่วนสามส่วน ประโยชน์ตนก็ได้ ประโยชน์ท่านก็ได้ ประโยชน์เพื่อธรรมะเป็นที่สุดก็ได้ อยากให้เกิดประโยชน์ในปัจจุบันก็ได้ ในเบื้องหน้าก็ได้ ได้ทั้งหมดทุกเวลาทุกขณะ ที่สำคัญยิ่งคือเป็นการละวางออกมาจากบาปกรรมอกุศลทั้งหลาย ที่เราเคยกระทำมาให้ผลอยู่ และเราก็ไม่ทำต่อเนื่องไป การหยุดยับยั้งณบัดนี้เป็นการตัดกระแสกรรมตัดกระแสวิบากกรรม กรรมเก่านั้นก็ชำระไป กรรมใหม่ก็ไม่สร้างให้เกิดขึ้น จึงไม่มีผลที่กรรมที่จะรับอีกต่อไป จึงไม่ต้องกลับมาเกิดมาตายมากินมาถ่ายมาสืบพันธุ์อีกต่อไป นั่นได้ถึงว่าเราความเป็นสัตว์นั้นได้สิ้นไปแล้ว ยังให้ชำระสัตว์ความเป็นสัตวะนั้นสิ้นไป ความล่วงจากความโศกะปริเทวะก็ย่อมสิ้นไป ทุกข์โทมนัสก็ย่อมสิ้นไปเมื่อสัตว์สิ้นไปเนี่ย โศกะปริเทวะทุกข์โทมนัสย่อมสิ้นไป และที่สำคัญคือการบรรลุซึ่งอริยมรรค เป็นไปเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งย่อมเกิดขึ้นได้จริง ด้วยการเจริญสติปัฏฐานธรรม ดังที่พระเจ้าตรัสเป็นบาลีว่าเอกยโนยังมัคโค สมทัคคาโตสัตนวิสุทธิยา โสกะปริเดวทังสมติกมายะ ดุกโดบดัสนังอทังคมายะยายสะทิคมายะ นิพพานสัจจะจจิกริยายะ ยะดิทังจตุสติปัฏฐานนะ เราก็บูชาธรรมะคือสติปัฏฐานเนี่ย ทุกขณะจิตทุกคำทุกกุลทุกเช้าทุกเวลาทุกอิริยาบถทุกลมหายใจเข้าออก ทำเช่นนี้ได้เราจะมีแต่การบรรลุถึงซึ่งความดับทุกข์ มีแต่ประโยชน์สุขในปัจจุบันและดับทุกข์นั้นได้อย่างแท้จริง อันและสำคัญยิ่งคือ สมควรที่จะได้ ภาคภูมิใจว่าเราเกิดมานั้นได้มาเป็นชาวพุทธ ได้มาพบกับพระพุทธศาสนา จะได้ศึกษาปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง อันสมควรแก่ธรรม และเป็นไปเพื่อถึงอำนาจแห่งธรรมนั้นอย่างแท้จริง ได้ชื่อเป็นผู้เข้าใกล้พระผู้มีพระเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ชื่อเป็นผู้ถึงคุณของพระรัตนตรัยการเกิดของเรานั้นไม่สูญเปล่า อันควรแก่การที่ยินดีในการเกิดมานี้ว่าเราได้ทำสิ่งที่ควรอันเป็นประโยชน์สุดของความเป็นมนุษย์แล้ว คือการได้ประพฤติธรรมในเกียรติบุญพระพุทธศาสนา ยัตถาวริวหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะโตดินัง เปตานังปะกัปปติ อิชิตังมติตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพบีติโยวัจจันตุสัพพโรโคนัสตุ มาเตววันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ วิวาทนสีริสานิจังวุตปจายโน จัตตารโรธรรมวัฏทันติอายุวันโนสุขังพระลัง พระไปเตรียมตัวข้าโบสถ์เลย
แผ่เมตตาพร้อมกันค่ะ สัพเบสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายจงมีความสุข สัพเบสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายจงปราศจากเวร สัพเบสัตตาอัปยาปัชชาโหนตุ ขอสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายจงปราศจากความพยาบาทความเบียดเบียนสัพเบสัตตาอนีคาโหนตุ ขอสัตว์น้อย